อยากเรียนคอร์สแฟลชค่ะครู แต่ว่าไม่รู้ว่าเรียนได้หรือเปล่า ใครที่รู้ตัวว่าตอนนี้กำลังเริ่มต้นฝึกภาษาใหม่ล่าสุดเลยนะ ไม่มีพื้นฐานเลยนะเพิ่งเริ่มต้นในการเรียนภาษาเลยอะศัพท์ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีทั้งนั้นเริ่มจากศูนย์นะคะ แล้วอยากก้าวกระโดดนะคะ ข้ามไปที่การฝึกฟัง ข้ามไปที่การฝึกพูดพลอยอะมีอีกหนึ่งคอร์สนะคะ ที่ตอนนี้กำลังเปิดตัวเป็นคอร์สที่แบบเรียกร้องกันมาเยอะมากสำหรับใครที่ไม่มีพื้นฐานแล้วอยากอยากเรียนแฟลชทำยังไงดีคะครู คุณจะได้วิธีการเรียนแบบคอร์สแฟลชแต่เนื้อหาจะเป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่ายกว่าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐาน แต่ขั้นตอนการฝึกเราจะได้ฝึกแบบคอร์สแฟลชพลอยมีให้ทั้งหมด สิบห้า บทเรียนนะคะ เป็น สิบห้า บทเรียนไลฟ์และเหมาะมากกับใครที่ไม่มีพื้นฐานและอยากฝึกพูดภาษาอังกฤษ แบบก้าวไปแบบฝึกพูดเลยค่ะครูไม่เอาทฤษฎีอะค่ะ เราจะฝึกการฟังนะคะ เราจะฝึกการออกเสียง เราจะฝึกการใช้คำศัพท์ และคุณจะได้ฝึกพูด เนื้อหาง่ายพลอยอธิบายแบบเข้าใจง่ายมากถึงมากที่สุด เหมาะมากสำหรับใครที่ไม่มีพื้นเลยและอยากฝึกพูดคอร์ส Flash Basic เนี่ยเราจะเริ่มเรียนกันวันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ช่วงเนี้ยพลอยเลยมีราคาเป็นราคา pre-order ให้บอกเลยว่าคอร์ส Flash Basic เนี่ยพลอยมีโบนัสให้ถึง สาม โบนัส แต่ขออุบไว้ก่อนเป็นความลับ ใครที่ตัดสินใจอยากฝึกภาษากับพลอยนะ อยากฝึกพูดแบบเขาบ้างค่ะครู แต่ตอนนี้ไม่มีพื้นเลยอ่ะพลอยเปิดคอร์สใหม่นะคะ ชื่อ Flash Basic ราคาโปรโมชั่นก่อนเปิดตัว ตอนนี้อยู่ที่ หกเก้าเก้าเก้า ให้เหมือนเรียนคอร์สใหญ่นะคะ ได้อะไรบ้างคะครู คุณจะได้เรียนบทเรียนเป็นไลฟ์หนึ่งสัปดาห์เราจะเรียนสองไลฟ์และในแต่ละบทเรียนทุกคนจะได้ฝึกพูด และทุกครั้งที่ทุกคนฝึกพูดพลอยจะไปดูการฝึกพูดของทุกคนให้แบบส่วนตัว ตอนนี้การฝึกพูดแบบส่วนตัวราคามัน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย นะ ในคอร์สแฟลชคอร์สใหญ่นะคะ แต่คอร์สเนี้ยพลอยเข้าใจว่าหลายคนอยากฝึกพูดเนาะแต่ว่าไม่มีพื้นเลยอ่ะอยากเริ่มแบบเริ่มใหม่เลยง่ายๆบทเรียนง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ แต่ได้ผลพลอยเลยเปิดคอร์สนี้ขึ้นมานะคะ ช่วงนี้มีราคาโปรโมชั่นเป็นราคา super pre-order คอร์สนี้พลอยจะมีโบนัสให้ สาม โบนัสเด็ดๆด้วยกัน แต่ขออุบไว้ก่อนสำหรับใครที่สมัครในตอนนี้เอาราคา pre-order ไปก่อน และทุกครั้งเนี่ยที่พลอยเปิดตัวโบนัสนะคะ บอกเลยว่าราคาจะปรับขึ้นเรื่อยๆ ใครที่สนใจนะคะ รีบแอดไปที่ ไลน์ แอด at Englishsmile นะคะ พิมพ์ว่า Flash Basic นะคะ จองราคา หกเก้าเก้าเก้า ก่อนได้นะคะ ด้วยมัดจำ สองพัน บาทสิ้นเดือนมาจ่ายที่เหลือได้เลย หรือจะจ่ายที่เหลือก่อนคอร์สเปิดก็ได้ หรือใครจะจ่ายเต็มก็ได้ หกเก้าเก้าเก้า เดี๋ยวพลอยจะค่อยๆมาเปิดตัวโบนัสนะคะ เรื่อยๆ ทุกครั้งที่เราเปิดตัวโบนัสบอกเลยว่าราคาจะขยับขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่ตัดสินใจอยากจะฝึกพูดภาษาอังกฤษแล้วค่ะครู อยากมีคนมาบอกอะค่ะว่าแบบพูดชัดหรือยัง อยากมีคนมาบอกว่าสื่อสารรู้เรื่องไหม แต่ตอนนี้แบบพื้นฐานไม่มีเลยอ่ะคอร์สนี้ได้เหมือนกับคอร์ส Flash คอร์สใหญ่นะ แต่ว่าสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ชื่อคอร์สว่า Flash Basic ใครสนใจแอดไปได้ที่ ไลน์ แอด at Englishsmile หรือทักไปที่ inbox นะคะ
Sway, sway with me.